สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ 92 นะ 92 ในมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 35 ถึง 38 นะครับ หัวข้อก็คือพระเยซูทรงสงสารประชาชน แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่าพระเยซูกำลังเรียกร้องให้คนออกมาในการรับใช้พระเจ้านะครับพระองค์เสด็จไปที่ตามหมู่บ้านแล้วก็สั่งสอน <coughs> 1สั่งสอนตามธรรมศาลา 2 ประกาศข่าวประเสริฐ 3 รักษาโรคนะครับ เมื่อพระองค์ทรงเห็นประชาชนเนี่ยพระองค์ก็สงสาร เพราะอะไรเพราะว่ามีคนประเภทนี้จำนวนมาก นะมีคนเจ็บป่วยมากมาย มีคนที่ยังไม่รู้ข่าวประเสริฐมากมาย มีคนที่ ยังไม่ได้ยินนะพระกิตติคุณของพระเจ้า ยังไม่ได้ยินข่าวประเสริฐที่พระเจ้าลงมาในโลกนี้นะครับพระองค์บอกว่าพระองค์ต้องการคนจำนวนมากที่จะทำงานนะในข้อที่ 37 บอกว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่ นะครับเหตุฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระเจ้าให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ นะครับมุมหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าให้เราอ้อนวอนเพื่อส่ง อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเราทุกคนนะเป็นคนที่พระเจ้าส่งมานะเราทุกคนเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาเราจะทำอะไร ก็ต้องทำงาน นะทำงานนะครับทำงานตามบทบาททำงานตามบริบทของเราทำงานตามสถานภาพของเราทำงานตามสิ่งที่เราเป็น นะครับโอเค ผมอาจจะถนัดแบบเนี้ยก็จะสื่อสารในเรื่องคำหนุนใจสื่อสารในเรื่องของการดำเนินชีวิตที่เป็นประโยชน์เราก็ทำหน้าที่ของเรา นะบางคนอาจจะไม่สะดวกในการสื่อสารแต่สะดวกในการหนุนน้ำใจนะสะดวกในการเยี่ยมเยียนสะดวกในการอธิษฐาน ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง นะเพราะนั้น เราทุกคนก็เป็นคนงานที่ถูกส่ง นะเราทุกคนเป็นคนที่ถูกส่ง บางทีเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราก็จะมองถึงคนอื่นใช่ไหม <laughs> มีอาจารย์หนึ่งบอกว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ให้เรานึกถึงตัวเอง นะนึกถึงตัวเองไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่น นะบางทีพระคัมภีร์บางตอนบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยไม่ดี ก็จะเล็งเลยอ้าวคนนี้อาจารย์กำลังว่าคนนู้นอาจารย์คนนี้ว่าตัวเรา <laughs> ไม่ได้ว่าคนอื่นนะว่าตัวเรานะคนที่ไม่ดีก็คือตัวเรานะไม่ต้องไปมองคนอื่น <coughs> เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บ่งถึงตัวเราเหมือนกันนะครับ เราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะอาจารย์เปาโลบอกอย่างนั้นนะครับเราทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็รับใช้พระเจ้าตาม ความสามารถที่เรามี นะครับ ความสามารถอย่างหนึ่งที่ผมไม่มีเลยนะก็คือเรื่องดนตรี นะครับ ก็เล่นมาหัดมาเกือบทุกอย่างแล้ว <coughs> กีตาร์ก็หัดแล้วเปียโนก็หัดแล้วนะก็ไม่เอาสักอย่าง <laughs> ก็เราก็จะไม่ดิ้นรนในการรับใช้พระเจ้าในเรื่องของดนตรีนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่เราไม่มีที่ผมไม่มีก็คือเรื่องของการ หนุนน้ำใจ นะครับผมก็มองคน เพื่อนกันแหละเพื่อนที่โตมาด้วยกันในโบสถ์ก็มอง เป็นอย่างเขาก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่า มีวิธีการพูดมีวาทศิลป์ในการที่จะให้เขาชื่นใจให้เขา ฟังแล้วรู้สึกสบายใจนะ แต่อย่าให้ไปบ่มไปพูดอะไรแบบนั้นเลยนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวอาจจะ เกิดความบันเทิงเกิดขึ้น <laughs> เพราะว่าคนละขั้วคนละขั้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีบทบาททุกคนก็มีของประทานในแต่ละคนที่พระเจ้าให้เพราะฉะนั้นก็ใช้สิ่งต่างๆที่เรามีใช้สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยรับใช้พระเจ้า นะรับใช้พระเจ้าด้วยสิ่งที่พระองค์ให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยวิถีชีวิตของเรานะอย่าง ที่เมื่อวานเราคุยกันว่า ทุกคนก็มองเรานะทุกคนก็มองเราเพราะฉะนั้น แค่การดำเนินชีวิตที่ดี นะครับ คนก็อยากจะมารู้จักกับพระเจ้านะครับ แค่การดำเนินชีวิตที่ดีคนก็อยากจะรู้จักกับพระเจ้านะเพราะฉะนั้น ให้เรากลับมาสำรวจชีวิตเราว่า วันนี้เราทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้วหรือยังนะเราทำงานของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบหมายให้เราดีแล้วหรือยัง นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ